สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเลยน้องๆสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้เหนื่อยกันทั้งวันนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องกราบขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวชมทุ่งนาแลนด์มาร์คมาทานข้าวทานอาหารทานเครื่องดื่มนะฮะที่ทุ่งนา วันนี้ก็เลยพาน้องๆทีมงาน มากินหมูกระทะกันในตลาด ลมหนาวเย็นๆนะฮะ ที่นั่งอยู่นี่ทั้งหมดนะครับคือทีมงานแก๊งมาแต่ไซอีกทั้งหมดนะฮะกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 6 7 7ท่านนะฮะ7ท่านนะฮะ กับทีมงานนะฮะ ยังดูแลกันนะครับเฮ้ยเอาจัดโต๊ะ จัด เอา นะฮะ แขนกล้องมี หัวโต๊ะนะครับน้องใหม่นะฮะเลี้ยงต้อนรับน้องใหม่ทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
โต้งขาล็อกนะฮะ โต้งขาล็อก ว่าได้กินหมูกระทะโดนหรือเปล่าเฮ้ย
ประมาณ6 ปี
ฮะ
6 ปี
6 ปี
ครับ
แอดล่ะว่าได้กินหมูกระทะโดนหรือยัง
โดนแล้วครับ
ฮะกินหลายๆเลยวันนี้เด้อไอ้กินเต็มที่เลยเด้อ ไอ้เลี้ยงเต็มที่วันนี้พากันกินหลายๆ จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวว่างั้นเขาโทรมามึงเรื่องอย่างก่อนนะเอาไม่ไปใกล้ดิ ถือไม่หรอกเขา กล้องก็เดิน ใกล้ๆหน่อยดิ
หมอโทรมาหมอบอกว่า อยู่น้ำหมายแล้วมันบอกเยอะนี่ อย่าดื้อเด้อเดี๋ยวมื้อเช้าอ้ายไปหาหมอ
มันเป็นไผ่บอกโทรหามึงมันเป็นพ่อมึงบ่หรือญาติพี่น้องมึง
บ่
มันเป็นไผ่
เป็นคนหูจักกัน
อยู่ในเรือนจำ
ครับที่
ติดคุกน้ำกัน
เขาลบเขานะครับเขาเป็น
แล้วเป็นยังมือขึ้นเขาก็ถิ่มมึง
ผมโมโหคือกันเขามีอัน เหตุผลอย่าง
มีละ
เขาอาจจะมีเหตุผลอย่างของเขาจักอย่างแต่ว่าผมก็ บ่ได้ถือโทษโกรธเพิ่น
เอาดีแล้วล่ะให้อภัยกัน
ครับผม
<laughs> พวกมึง พอกันในเรื่องนี้แนวเดียวมึงก็เป็นแนวเดียวแหละตรงเลย เข้าใจ
ครับผม
กินหลายๆเด้อหมูไปพามากินพามาเลี้ยง
ครับผม
ไป เครื่องอาบน้ำมึงได้หรือเปล่าตรง
ได้แล้วครับแม่เอาให้แล้วครับ
ฮะ
แม่เอาให้แล้ว
แม่นปะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับก็บรรยากาศครับบรรยากาศ แบบครอบครัวเล็กๆอบอุ่นนะครับการแบ่งปันการมีน้ำใจกันให้กำลังใจกันนะฮะ พาน้องๆมากินนะครับวันนี้ผมรู้สึกอยากจะกินหมูกระทะนะฮะก็เลยพาถือโอกาส ผมกินก็พาเขากินด้วยนะฮะ พาเขามา น้องๆทีมงาน มีโอกาสมาเที่ยวนะครับที่บุญมังสาหารทุ่งนาผม พรุ่งนี้ก็นักท่องเที่ยวคงจะเยอะเหมือนเดิมนะเพราะว่าวันหยุดได้ เป็นวันหยุดนะวันหยุด
นี่ก็วันหยุดสิ
ฮะ
วันนี้ก็วันหยุด
วันหยุด ตรงมื้อนี้มีเจ้าหน้าที่คุมประพฤติโทรมาหาเด้อ
โทรมาหาผมบ่ครับ
โทรมาหาอ้าย
ครับ
เขาบอกฝากเขาก็ขอบคุณอ้ายที่ดูแลมึงแล้วเขากำลังให้กำลังใจแต่เขาก็บอกว่าฝากดูแลมึง
ครับ ครับผม
แทนเขาแน่ว่าซั่น
ครับผม
เพราะว่าเครื่องอุปกรณ์เขาอยู่นำมึง
ครับ
เข้าใจบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วมึงอย่าเฮ็ดผิดกฎระเบียบละเมิดต่อคำสั่งศาล
ครับ ครับ
ต่อคำสั่งของเพิ่น
ครับผม
นะ
ครับ
ฮอดเวลาเดี๋ยวเพิ่นสิโทรหาอ้ายว่ามื้อมึงไปรายงานตัวมื้อใดนะ
ครับผม ครับ
แล้วแต่มึงคันมึงมีหม่องไปดีๆอ้ายก็ยินดีนำ
โอ้บ่ดอกครับ
มีหม่องไปดีๆคือ
อยู่หม้องนี้ดีที่สุดแล้วพี่
หันกล้องมาถามอันนี้ ฮะ
<laughs> อยู่หม้องนี้
แสดงว่าเป็นผู้ปกครองเลยบ่ครับ
ดีที่สุด
เนาะ
ดีที่สุด ถึงที่สุดถึงที่สุดแล้วครับ
โอเคคันว่าซั่นคันว่าอยู่หม่องนี้ดีเฮ็ดโตให้ดีแล้วกัน
ครับผม
พวกอ้าย ฮักแพงพวกมึงเบิดละนะ
ครับ ครับผม
คือจังกูกินหยังมึงก็ได้กินน้ำเดี๋ยวมื้อหน้ากูจะพาไปกินชาบู
โอ้
มื้อหน้ากูจะพาไปกิน MK ไปเดินเส้นทันเว้ย
<laughs>
อยากไปไหนพาไปกูว่างนะกูว่างนะ
ครับผม ว1เรียกว2โจรมาแล้ว
เอาแบ่งไปน้องรักไปกินกันให้เต็มที่ กินให้อิ่มนะกินให้อิ่มนะอย่าให้อดอยากนะ กินให้อิ่มพี่เลี้ยงเต็มที่ มึงปิดเครื่องให้ยังอ่ะ
เอ้า บ่ได้ปิดเด้อพี่
แม่นวะเอาว่างไว้ทั้งโตดิล่ะ
จับข้างจับข้าง
ไอ้อามึงต้องปรับปรุงตัวนะ ดูเรื่องนะ กูให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ผมครับผม
มึงนี่ เลี้ยงเปลืองข้าวสุก
มาที่นี่หลาย
ให้โอกาส88รอบแล้ว ทำตัวให้ดีนะเว้ยถ้ามีที่ไปก็ไปเลยนะ ถ้ามีที่ไปนะ ถ้าไม่มีที่ไปก็ต้องปรับปรุงตัวนะ ท้าตีท้าต่อยเขาทั่วฟาร์ม ไอ้เหี้ยกูไม่เคยสอนให้มึงนักเลงนะเว้ย มี ถ้าปรับปรุงตัวนะ ดูนะ ดูเอา
มันกินอะไรก่อน
มีคนพร้อมที่จะทำงานให้กูเยอะแยะ กูไม่จำเป็นก็มีมึงกูก็อยู่ได้ เข้าใจนะ
น้ำเปล่าคือโค้ก
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์มึงกูจะยึดคืนอยู่สักวัน มีโทรศัพท์แล้วแอค
ได้ครับอ๋อคือเป็นอย่างไร เดี๋ยว
วันนี้แม่งก็นอนทั้งวัน เพื่อนเขาทำงานงกๆนอนทั้งวัน เป็นนายจ้างคนอื่นเขาไล่มึงหนีตั้งนานแล้วกูบอกให้
ครับ
เขาไม่ให้อยู่เปลืองค่าไฟค่าน้ำค่า
แยกเอาน้ำอย่าง
ข้าวค่าอะไรหรอก
หกเนาะ
โอกาสครั้งสุดท้ายนะเว้ย รู้เรื่องนะ อย่าแอคให้มาก
ได้แล้วครับทางนี้
ไปโอเล่ไป
ได้แล้ว
แอดกินได้หลายนะแอดกินได้หลาย
ครับผม
กล้องเดินไป มันจะติดโลโก้อย่าให้มันติดโลโก้ทางนู้นนะ เนี่ยไปถอยหลังมา
ไปเดี๋ยวผมโซโล่ให้
เดินอ้อมไปทางด้านนู้นก็ได้อย่าให้กล้องสาดไปทางนู้นมันจะติดโลโก้นั้น มันจะติดแล้วเนี่ย มันติดแล้วมันจะติดป้ายไม่ให้ติดป้าย ติดไหม ถ้าทำให้ดีก็สาดขึ้นไปข้างบนนี่ ติดไหมกูว่าติดแน่
อ๋อ อุ้ย
เอากินกิน
เอาออกเอาถาดให้แม่เราเลย
จับนิ่งๆดิกล้องจับนิ่งๆ แพนไปแพนกล้องนิ่งๆบรรยากาศนะครับทานอาหารกันครับ มีโอกาสมาทานข้าวนะครับ
ที่โอเล่ครับ
เนี่ยแอด
นะ
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
แก้ว ฟิว อาร์มฟิว อ๋อเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เหรอแก้ว
พรุ่งนี้ถ้ามึงจะนอนอีกมึงก็นอนได้นะอามตามสบายกูไม่ใช้งานอะไรมึงละแล้วแต่มึงแล้วกันมึงจะทำตัวไงแล้วแต่มึง เดี๋ยวกูไม่ไล่มึงหนี ให้มึงไปเอง ไอ้เหี้ยแขกกูมาเมื่อคืนได้ข่าวว่าไปท้าต่อยเขาอีก กูแม่งเชื่อมึงเลย เดี๋ยวต้องเจอไอ้โต้งเดี๋ยวให้โต้งหวดแม่งสักรอบนะ ก็เบลจัดการ มั่นอยู่ใส่ว่ามั่น
โอเค
กินหมูกระทะด้วยกันนะครับทุกท่านครับมีโอกาสมาเที่ยวนะฮะ โต้งกินหลายๆแอร์กินหลายทุกคนกินหลายๆเด้อ
ครับผม
กินให้อิ่มกินอย่าให้เหลือนะ
ได้คุกแล้วบ่
ครับ
เอาโค้กมานะแก้วนึง เอามันใส่หน่อยเว้ยเบลเฮ็ดนะโอเล่ทำช่วยหน่อยไอ้อาร์มมันรอนั่งกินอย่างเดียว
โอ้ ตะเกียบไหมตะเกียบ
ได้เฮ็ดให้
เดี๋ยวไม่
เอาช่วยกันอาร์มช่วยกัน
ตะเกียบเลย ขอตะเกียบผมมัน
มันตัวมีไม่ผิดขอไม่ผิด อ๋อ
อาจารย์ลองแยกแบ่งไปขอโทษ
เกี่ยวเกี่ยวอยู่เนี่ยเกี่ยว
นี่เลยอันนั้น
นี่แหละครับบรรยากาศครอบครัวของผมนะน้องๆส่วนทีมงานแผนก ศิลปินนักแสดงนักร้องก็อีกทีมหนึ่งวันนี้ท่านสาธิตลายพาผมไปร่วมงาน คอนเสิร์ตในตัวเมืองอุบลนะฮะ ครับ ผมก็อยู่กันแบบง่ายๆครับมีแต่ใจให้ใจแลกใจครับ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย บางคนแม่งก็เหี้ยจริงนะครับ
มาแล้ว ได้
บางคนก็ไม่ได้เรื่องนะฮะแต่ก็อย่างว่านะฮะ ผม ปล่อยมันนั่นเองนะฮะ ยังให้อยู่ยังให้กินเหมือนเดิมครับ
ง่ายแล้วนะครับ
ก็เอาไว้ใต้ใช่ไหมใต้นั่น
ขอบคุณครับ
ใต้
กินหลายๆเด้อแอดเด้อ ม่อนอาร์มทัดโอเล่เบลกินหลายๆ นะฮะ
จานสำหรับเฮียครับได้แล้วครับเฮีย
มันบ่มีมันหมูบ่
ดีไงคือ
เดี๋ยวใส่เลยที่ล่ะก็ใหม่ละนะ
นี่เรียก
เอาเฮ็ดนะ
ดูตะเกียบกินลง คือไฟมันแห้งเกิน
ได้แล้วครับเฮีย
กินหลายๆตรง
ครับผม ก็เกินมือ
บอกใครที่ใคร
ใส่ว่าหามันก็มีราคา เยี่ยวมา
เป็นภาพบรรยากาศความอบอุ่นครับ หาดูได้ยาก
นะครับบรรยากาศอบอุ่นนะครับ ครอบครัวเล็กๆนะฮะ
ผักใส่บ้าง ผักใส่ไหม
นี่เบลนครพนมครับนี่อาร์มนี่ระนามครับนั่นทัดเดินดงนั่นม่อน WY นะฮะนั่นโต้งขาล็อก แอดนิรนามโอเล่นะครับ
ครับผม
จากพิษณุโลกนะครับนี่ก็มาเหมือนกันนะฮะ
สวัสดีครับ
นี่ก็มาแต่ไซอีกเหมือนกันนะฮะแต่มานานนะอยู่ได้2 เดือนแล้วฮะใช่ไหมโอเล่
สวัสดีครับเป็นแฟน
จะ3 เดือน
จะ3 เดือนแล้วนะ
ขอดูมือชาวร็อกหนะครับ
น่ารักทุกคนครับอยู่นี่นั่งอยู่นี่น่ารักทุกคนนะฮะ คนไหนไม่ดีไปเองนะครับ
ชาวล็อกเพิ่งโดนล็อกมา
แต่ผมเต็มที่ให้กินให้อยู่เต็มที่ไม่ดีไปเองไม่ไล่หนีใ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวจะน้อย
ห้ไปเอง เมื่อได้รับโอกาสจากผมแล้วผมก็เลี้ยงดูเต็มที่ ถ้าไม่ดีให้มันไปเองนะฮะ ไม่ไล่หนีฮะ ตรงไปไหนโอบุญวะ
ครับ อบอุ่นแฮง
ฮะ
อบอุ่นแฮงผมมีความสุข
เป็นยังไงกันนะไปสัมภาษณ์นี่ไปถ่ายมาใกล้ๆหน่อยดิถือไมค์ขึ้นมาหน่อยดิ นะ
ผมมีความสุขพี่
อะไรกันนะมองกล้องนะ
ผมมีความสุขครับผม มีความ บอกออกมาว่าได้ ผมได้กำลังใจจาก อ้าย ใหญ่เฮา มันเฮ็ดให้ผมมีแรงที่จะ ย่างต่อสู้ต่อ นำหา ความฝันที่ ไปลี้อยู่ไสก็บ่รู้
เครื่องมึงยังอยู่อยู่วะเครื่องมึงมันหลุดหายแล้ววะได้ยกมาเบิ่งดิ
อยู่ครับอยู่
โอ้มึงกูเห็นตั้งแต่ ห่วงขาไก่งอกนี่ <laughs> โอ้แบตบ่เบิดบ่เว้ย
ที่เป็นไทยบ่ได้
ฮะ
บ่รู้คือกัน
ฮะ เบิดบ่แบต
ที่เป็นไทย
บ่น่าสิเบิดดอก
โมเมนต์เลื่อนจำเขานำหามึงแล้ววะนี่ ตอนนี้เขาหูพิกัดอยู่วะมานั่งคุบกูพร้อมมึงเลยนี่ ยากอีกละ แจ้งพิกัดเขาได้ เดี๋ยว นะคักอีหลีนะครับนี่คือครอบครัวน้องๆนะครับแก๊งมาแต่ไสอีกทั้งหมด7ชีวิตนะครับที่ผมพามาทานข้าวทั้งหมดเลยนะฮะพามากินหมูกระทะนะฮะ ที่ในตลาดนะครับครับนี่คือน้องใหม่นะฮะ ก็ไม่รู้นะครับมาทายกันว่า7คนนี้ครับใครจะไปก่อนคนแรกนะฮะจะติดป้ายบอกแล้วไงว่าจะติดป้าย7คนนี้นะครับใครจะไปก่อนคนแรกมาทายกันดูแล้วกันครับ
บ้าน ไปคือบ้านเอฟนี่ว่า
บ้าน EF นะฮะ
ออกเรียบ้านเอฟ
สาดไปอันนี้
อย่าบอกนะว่ากำจัดจุดอ่อน
จับดีๆนะฮะ นี่ครับ7ชีวิตนะครับที่ผมเลี้ยงดูอยู่นะฮะ นี่คือมาแต่ไสอีกทั้งหมดนะครับ นะฮะ มาทายกันดูครับ ว่าใคร จะไปก่อนจากบ้านอีกบ้านมาแต่ไสอีกนะครับ <laughs> ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะฮะขอทุกท่านพบเจอแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปนะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์อันนี้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวหลบก่อนเนาะ นี่ โต้งบ่ได้กินหมูกระทะโดนยังวะมึง
6 ปีพี่
ฮะ
6 ปีกว่าๆ
6 ปีกว่าเนาะ
ครับ
และแอดอะ
ของผม 10 กว่าปี
10 กว่าปีเอากินได้หลาย
ครับผม
กินได้หลาย เอากินได้หลาย นะ สองเลยเพื่อนนี่ ตอนนี้ผมจะให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับ นอนห้องเดียวกันแล้วนะครับ แอดเนี่ยนะกับโต้งขาล็อกนะฮะ <laughs> เฮ้ย ศิษย์พี่ได้มึง มึงรู้จักศิษย์พี่อยู่บ่เนี่ย
ผมจะฮักและดูแลเทคแคร์อ้าย
เออ
ครับผม
โอเค มึงเชื่อฟังศิษย์พี่เด้อ
ผมสัญญา ผมสิบ่เฮ็ดให้อ้ายเสียใจ
โอเค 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 พากันกินเลย ตามสบาย กินเต็มที่ กินให้อิ่มเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กินให้อิ่ม
ไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว มึงมันสิไปขุดทองบ่ คือมีดูแลบ่แม่
โอเคครับ ขออนุญาตพาน้องๆ ทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย เอ้า มันคือบ่มี